ค่ะท่านผู้ชมคะอีกไม่กี่วันก็จะช่วงเทศกาลของปีใหม่แล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ทุกปีต้องมาสุ่มตรวจกันหน่อยสำหรับกระเช้าของขวัญปีใหม่นะคะ ซึ่งทางจังหวัดตราดค่ะ สุ่มตรวจเลยนะคะสำหรับกระเช้าของขวัญปีใหม่ ทุกกระเช้าต้องมีคุณภาพ ทุกกระเช้าต้องแสดงรายการสินค้าและราคาให้ชัดเจนเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคค่ะ โดยคณะทำงานตรวจสอบสินค้าที่ควบคุมฉลากร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดตราด ไปออกตรวจสอบกระเช้าของขวัญปีใหม่กันค่ะ ในห้างสรรพสินค้าปลีกค้าส่ง ร้านค้ารายใหญ่ในเขตตัวเมืองตราด เนื่องจากว่าขณะนี้ก็ใกล้ถึงช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ บรรดาห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มนำสินค้าจำพวกอาหารสำเร็จรูป หรือว่าอาหารเสริมเครื่องดื่มต่างๆ ขนมเอ่ยอะไรเอ่ยมาจัดเป็นกระเช้าของขวัญจำหน่ายกันนะคะ ทางจังหวัดตราดก็เลยมีการออกสุ่มตรวจซะหน่อยค่ะสำหรับกระเช้าของขวัญปีใหม่ที่เอามาวางจำหน่าย นั่นจะต้องเป็นไปตามประกาศนะคะของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ รวมไปถึงการปิดป้ายแสดงราคาณจุดจำหน่ายสินค้า แล้วจากการที่ไปตรวจเนี่ยนะคะ ก็พบว่าผู้ประกอบการทุกส่วนเลยทุกรายเลย ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามอย่างถูกต้องนะคะ ส่วนทางด้านคุณกำพลตันสัจจาค่ะ ประธานสวนนงนุชพัทยานะคะนี่ค่ะ ท่านก็มีการประกอบพิธีอัญเชิญธงมนตราจากประเทศภูฏานจำนวน 9 ผืนนะคะ โดยธงนี้เป็นสัญลักษณ์ค่ะ เป็นตัวแทนแห่งความโชคดี ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ เชิญธงขึ้นสู่ยอดเสาณศาลาเทวดาสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยได้นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพล เจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตนะคะ พระอาจารย์จ่อย นิมนต์ท่านมาประกอบพิธีเจิมธงมนตราสวดชัยมงคลคาถา เพื่อแสดงถึงความสำเร็จชัยชนะสิริมงคล ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ต้อนรับปีใหม่ 2564 ค่ะ